สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถบรรทุกรถสีแดง ที่มีความพิเศษคือวันนี้เราบรรทุกรถกระบะกับ 4 Wheel มาเต็มอัตรา 6 คันนะครับ เราจะมารีวิวให้ดูกันว่าในเจ้าบรรทุกรถสีแดงคันนี้พอมันบรรทุกรถกระบะมาเต็ม 6 คันแล้วเนี่ย รถกระบะที่บรรทุกมาเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน และตัวรถบรรทุกสีแดงเนี่ยยังวิ่งไหวไหมดู โอ้โหวิ่งแทบไม่ไหวแล้ว โอ้มันหนักมากมันหนักมาก นะครับเรามาดูกันเลยรถบรรทุกสีแดงคันนี้นะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะเป็นรถที่สั่งจาก Lazada นะครับ ก็ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไม่มีรถที่อยู่บนข้างหลังกระบะมาให้เนาะมีแต่ตัวรถบรรทุกเลยนะครับ ซื้อมาในราคา 139 บาทนะครับ ซึ่งคันนี้มีลานนะครับมีลานแต่ว่าพอบรรทุกรถวิ่งไม่ค่อยไหวแล้วนะครับแต่พอยกขึ้นนี่วิ่งฉิวเลยนะครับ ตัวรถนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็ตัวที่บรรทุกเป็นพลาสติกเนาะ2ชั้นนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูแบบเต็มๆว่าหลังที่บรรทุกรถแล้วเนี่ยมันยังเล่นสนุกแค่ไหนนะครับ ซึ่งยินต้องบอกว่าตัวลานเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับหลังที่บรรทุกเพราะว่ามันหนักเนาะก็คือวิ่งไม่ไหวแต่ว่าความลื่นนะครับความคล่องของรถดูนี่เห็นไหมความลื่นความคล่องของรถยังบอกว่าเต็มร้อยนะครับดูเห็นไหมเลี้ยวถอยปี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 ถอย นี่นะครับก็คือ perfect สำหรับการเป็นรถบรรทุกรถนะครับ แล้วก็วันนี้ นอกจากตัวรถบรรทุกแล้วเรายังคัดรถกระบะเด็ดๆนะครับรวมถึงรถ 4 wheel เอามาบรรทุกให้ได้ดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคันเลยนะครับ เริ่มจากเราซูมเข้ามาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆอัตโนมือ นี่นะครับอันดับแรกเลยเราเริ่มจากคันไหนดี เอาแถวข้างบนก่อนคันหลังสุดก่อนแล้วกันเนาะคันที่1นะครับเป็น นี่เพื่อนดูอาจจะมีสภาพยับเยินนิดนึงแต่ถ้าดูงี้ปุ๊บรู้ทันทีนะครับ อันนี้คือรถกระบะ Toyota Hilux Revo นะครับ4ประตู ซึ่งอันเนี้ยจำลองแบบมาจากตัวตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ของยี่ห้อมาโจเรตซื้อมาจาก 7-Eleven นะครับ นี่ด้านหลังเขาเก็บรายละเอียดขนาดไหนดูนี่คำว่า Revo นะครับ ชัดเจนเนาะนอกจากนี้นี่ Toyota ถลอกไปแล้ว และจริงๆ Revo นะครับรุ่นของเขาคือ Hilux เนาะแต่ว่าโมเดลคือ Revo หรือว่าโฉมแบบ Revo นะครับมันจะมี Hilux Tiger Hilux Vigo Hilux Revo นะครับนี่รายละเอียดนะครับดู 1155 อันนี้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับมาจอเลตได้ลิขสิทธิ์มาจากตำรวจท่องเที่ยวเนาะ นะครับรายละเอียดห้องคนขับด้านในนี่ดู ดิเห็นไหมเบาะเขาเก็บรายละเอียดมาหมด เบาะด้านในข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีเขาไม่ใช่แบบว่าทำเป็นเนียนๆมาแล้วข้างในไม่มีรายละเอียดนะครับมี นี่พวงมาลัยคอนโซลมีหมดนะครับก็สำหรับ Tourist Police คันนี้นะครับเป็นโฟกระบะนะครับไม่ใช่ 4 wheel ขอโทษทีเป็นกระบะธรรมดา4ประตูนะครับ Hilux Revo เนาะรายละเอียดทำมาได้ดีนี่ช่องเติมน้ำมันก็มีด้านหลังกระโปรงก็มีแต่จริงๆปัจจุบันกระโปรงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเป็นสีดำแล้วเนาะเป็นแบบ ตัวพลาสติกคาร์บอนปิดมาหมดเลยนะครับ นี่คันที่1ครับจอดไว้ด้านนี้ ต่อไปคันที่ 2 คันนี้ใครที่เล่น Hot Wheels คงจะตามหากันน่าดู อันนี้นะครับคือเจ้าช้างหรือว่าดัตสันนะครับ คันนี้ก็หายากพอสมควรสำหรับคนที่เล่น Hot Wheels ก็พอมีราคาอยู่บ้างนะครับ คันนี้เป็นดัตสันเราได้มานานแล้วนะครับ ซึ่ง มีลายแต่งตัวเกรดดี้มาด้วยนะครับ ก็เป็นแบบทีมซิ่งนะสำหรับการ tune up รถนะครับ ดัตสันตัวนี้นะครับนี่รายละเอียดด้านหลังเป็นไง กันชนนะครับกับด้านล่างจะเป็นสีเงินนะครับดัตสัน 620 นะครับหรือว่าตัวนี้เรียกว่าช้างขาวนั่นเอง นะครับแต่ว่าสีเงินเนี่ยเริ่มจะลอกแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยจริงๆทำเป็นเหมือนเหล็กแต่ว่ามันคือพลาสติกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น แบบเดิมๆเลยนะครับมาจากแกะห่อมาจากในแพ็คเลยนะครับรายละเอียดด้านในนี่ เนื่องจากเป็นรถกระบะยุคเก่าไม่มีแอร์ก็เลยต้องเปิดหน้าต่างนะครับไม่มีกระจกแต่ถ้ามองไปข้างในเห็นไหมมีคอนโซลชัดเจนกระจกบานหลังอย่างใหญ่นะครับนี่เห็นเบาะด้วยเห็นเบาะ2ที่นั่ง นะครับก็ดูค่อนข้างคลาสสิกเนาะถึงว่าคนตามหากันแล้วก็กระโปรงหลังนะครับจะเป็นสีดำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาวนิดนึงนะครับตัวนี้ก็หายากเพื่อนๆเจอใน 7-Eleven รีบคว้ามาเลยนะครับ คันนึงคันนี้เป็นรถ special ของ Hot Wheels นะครับออกแบบมาเป็นรถ 4 Wheel นะครับคันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ เป็นรุ่นนะครับนี่ Hot Wheels เนี่ยด้านล่างเขาจะบอกชื่อรุ่นไว้เนาะ อันนี้คือ Power Panel นะครับ Power Panel เป็นรถแบบจินตนาการนะครับอันนี้คล้ายๆกับตัว นิสสันผสมอีซูซุนะครับแล้วผสมกับจี๊ปด้วยด้านหน้านะครับนี่ดูแต่ว่าคันนี้เนี่ยดีตรงที่ถ้าเทียบสเกลเนาะนี่คันเขาค่อนข้างใหญ่ถามว่าซื้อมาคุ้มนะครับแล้วก็ลูกเล่นคือด้านบนเป็น moonroof ด้วยก็คือตัวใสมองเห็นข้างในนะครับแล้วก็ ข้างในดูนี่ข้างใน แต่คอนโซลอาจจะไม่ค่อยมีรายละเอียดเพราะว่าเป็นแบบรถในจินตนาการเนาะไม่ได้มีของจริงนะครับ อันนี้ก็สวยงามสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านล่างด้านล่างนี่ก็จะเป็นรถที่เราเห็นในท้องตลาดแล้วแบบที่บ้านเรามีกันถอยออกมา ปึ๊บนี่อันนี้ชัดเจนนะครับ Hilux Revo แต่ว่าเป็น Revo สีส้มแล้วก็แตะสติกเกอร์ซิ่งนะครับ Revo Racing ฝากระโปรงสีดำนี่คอนเซปต์เลยรถแต่งซิ่งต้องกระโปรงสีดำแล้วก็กระจกด้านหน้าใสใสแจ๋วเลยมองทะลุไปถึงข้างหลังนะครับมีเบาะเหมือนกับตัว Tourist Police เลยนะครับเปลี่ยนแค่สีเนาะเปลี่ยนแค่สีเนี่ยถ้าดูจะเปลี่ยนแค่สีแล้วก็มันจะไม่มีไฟไซเรนด้านบนนะครับกระจกมองข้างอะไรเขาก็ทำมารายละเอียดดีเนาะ นะครับแล้วก็ล้อนี่แม็กสีดำนะครับ Revo Racing ด้านหลังก็มีลายนะครับมีคำว่า Revo เหมือนกัน Hilux เหมือนกัน Toyota เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะรูปแบบคล้ายๆกับตัวTourist Police อย่างที่บอกนะครับแล้วก็นี่อันนี้2คันนี้อันนี้เป็นแบบ โค้เป็นตำรวจท่องเที่ยวเนาะอันนี้เป็นแบบรถแต่งซิ่งดูอีกคันหนึ่งนะครับถอยออกมา นี่ คันนี้เป็นแบบโมเดลมาตรฐานโชว์รูม นะครับ Hilux Revo 4 ประตู รุ่น standard นะครับ cab 4นี่ คันนี้ยังใหม่กิ้งอยู่เลยนะครับ สีไม่ถลอกมีไฟสปอตไลท์ด้านล่างสีเงินนะครับ ตัวโคมเป็น ชิ้นพลาสติกใสนะครับ ตัวโคมเป็นชิ้นพลาสติกใส เนาะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ทั้ง 3 คันที่ทำมานะครับ รายละเอียดตรงนี้นี่รายละเอียดดู เสาตรงนี้ก็เป็นแถบสีดำให้มันสมจริงเนาะมือจับก็ลงสีมาเป็นสีเงินนะครับ สมจริง แม็กรถรุ่น standard ก็คือเป็นสีเงินพร้อมกับ บันไดข้างด้วยดู มีบันไดข้างดูนี่เห็นไหม เขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็กระโปรงกระโปรงที่ใส่ของพอดีไม่มีเป็นตัวแม็ก liner หรือว่าตัวพลาสติกคาร์บอนปิดเนาะแต่ก็ทำมาได้เนียนนะครับ แล้วดูด้านหลังนี่อันนี้ของใหม่เราจะเห็นชัดเจน โตโยต้านะครับ ตัวอักษรคมมากนะครับ Hilux เห็นไหม Hilux มีรุ่นด้วยนะ อันนี้เป็นรุ่น G นะครับ นี่เป็น G โมเดล G นะครับ Revo นะครับ นี่ด้านล่าง แต่ด้านล่างเขาจะเนียนๆเรียบๆนะครับ ไม่ได้ทำจำลองให้เหมือนจริงเท่าไหร่ นะครับก็นี่สำหรับ Revo 3 คันนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นโมเดลเดียวกันต่างกันที่สีกับลูกเล่นนะครับ อันนึงก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับ อันนึงก็เป็นสติกเกอร์แต่งซิ่งกระโปรงสีดำ อีกคันหนึ่งที่เราได้มาก็คือ ซีรีส์เป็นโมเดล standard นะครับโรงงาน และคันสุดท้ายนี่รถพ่อน้อง All New พ่อน้อง All New คืออะไร นี่นะครับ Isuzu D-Max รุ่นนี้ถ้าเรียกว่า D-Max Spark นะครับ Spark เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 ประตูไม่มี cab ไม่มี 4 wheel นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานตั้งต้นเลย คันนี้หายากพอสมควรครับเจอในเซเว่นรีบคว้าเลย แต่ว่าแต่งซิ่งซิ่งเพราะอะไร นี่ไฟหน้ารมดำนะ อันนี้มาจากในสเปคโรงงานเลยนะครับ มาจากของมาโจเลตเลย เราไม่ได้ซื้ออะไรมาแต่งเพิ่มเนาะ นะครับ นี่ Isuzu D-Max นะครับ D-Max นี่ล้อก็เป็นแบบมาตรฐานเลยทำมาเหมือนเป็นแม็กขนาดกระทะเลยนะครับ ไม่มีดึงโป่งนะ แต่ว่าถ้า Isuzu เนี่ย โลโก้กับชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นี่ Isuzu D-Max นะครับ ไฟถลอกหมดแล้ว เพราะว่าผ่านการซิ่งมาเยอะนะครับ รายละเอียดห้องคนขับกระจกเขาจะเป็นสีทึบนิดนึงนะครับ แต่จริงๆด้านในไม่ได้เนียนนะ ถึงกระจกสีทึบแต่ว่ายังมีเบาะคนขับแล้วก็คอนโซลสมจริงอยู่นะครับ ดูนี่เห็นไหมจะเห็นว่ามีพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กระจกด้านหลังบานใหญ่นี่ดูอย่างนี้ เหมือนจริงเลยนะ พอยิ่งมีสีถลอกบ้างเนี่ยเหมือนจริงเลย เสียดายนะครับไม่มีกันชนแล้วก็มันไม่มีบันไดข้างนะ เพราะอันนี้เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ แต่ว่าลงลวดลายมาเป็นแบบให้รู้เลยว่าเป็น D-Max นะครับ สี ขาวสีแดงสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คำว่า D-Max คาด2ฝั่งนะครับ คันนี้หาซื้อยากเนาะแต่สุดท้ายเราเจอรีบซื้อมาเลยมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ รีวิวกันไปแล้วก็คือเจ้าตัวนี่ รถบรรทุกรถนะครับอ่ะก่อนนึงที่จะจบไปเราต้องเอารถเขาขึ้นที่ก่อนนี่ครับขึ้นไปแล้ว1 2 3 3คันด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ด้านบน ด้านบน 1เอารีโวอยู่ข้างบนทั้งหมดเลย2แล้วก็3นะครับเห็นไหมครับรีโวเทียบกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ รถบรรทุกรถที่มาพร้อมกับรถกระบะแล้วก็ 4 wheel ทั้งหมด6คันเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ